ประกาศจากประชาสัมพันธ์ เชิญชวนผู้ค้าผู้ประกอบการตลาดในพื้นที่เทศบาลเมืองตาก สแกนรับชุดตรวจ ATK ฟรี โดยผ่านแอปเป๋าตัง ในวันที่ 29 ตุลาคมศกนี้ นายณพล ชยานนท์ภักดี นายกเทศมนตรีเมืองตาก ได้รับการสนับสนุนชุดตรวจแอนติเจนเทสคิท จากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช. ซึ่งในการนี้นายบุญยฤทธิ์ สุขรัตน์ ผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่ 2 พิษณุโลก พร้อมทีมงาน จะลงพื้นที่เพื่อกระจายชุดตรวจในพื้นที่ตลาดเทศบาลเมืองตาก นายกเทศมนตรีเมืองตากกล่าวว่า ในวันที่ 29 ตุลาคม 2564 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ณ บริเวณเต็นท์ด้านหน้าตลาดสดเทศบาล 3 จะเป็นพื้นที่ดำเนินการ และยินดีให้ความร่วมมือกับศูนย์อนามัยที่ 2 พิษณุโลก อย่างเต็มรูปแบบในการปฏิบัติงาน ตามแผนกระจายชุดตรวจแอนติเจนคิทในกลุ่มเป้าหมายตามเซตติ้งต่างๆ และในพื้นที่เทศบาลเมืองตาก ได้สั่งการเน้นหนักเฝ้าระวังเชิงรุกในตลาดสดเทศบาลทั้ง 3 แห่ง เพื่อสร้างความมั่นใจ สร้างรายได้กระตุ้นเศรษฐกิจเป็นลำดับต่อไป จึงประกาศเชิญชวนผู้ประกอบการร้านค้าต่างๆ ในตลาดสดเทศบาล 3 ตลาดสดชั่วคราววังหิน และตลาดสดเทศบาล 1 ตลาดคุณนาย ได้ร่วมรับชุดตรวจ ATK โดยผู้รับบริการในเซตติ้งดังกล่าว ต้องมีแอปเป๋าตัง เพื่อสแกนรับชุดตรวจ ATK กับเจ้าหน้าที่เป็นลำดับต่อไป ช่วยกันสร้างรายได้กระตุ้นเศรษฐกิจในจังหวัดตาก อย่าประมาท การ์ดอย่าตก ยกการ์ดให้สูงขึ้นกว่าเดิม เราต้องรอดไปด้วยกัน ปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัด DMHTTA ขอบคุณค่ะ